โอเค กูเอากระจกมา
กูเอา magma block มา
อ่ะ มึงถามกูก่อนเลยมึงถามก่อนเลย
อ่า ถ้างั้นไหนมึง อ่ะ วางแล้วทุบ วางแล้วทุบ โอ
กระจกนะ
้ มีเยอะซะด้วยเฮียเอา sea lantern มาบอกว่า เอ๊ะ glowstone เอ๊ะ กูเดาถูกแน่เลย
เอาไอ้มึงนึงวางดิ magma block เหรอ
เออ
ไหนลองทุบดิลองทุบอะ magma block เหี้ยเลยวะเนี่ย
magma block
magma block อะไรเสียงเป็นอย่างเงี้ยเชื่อมากมั้งเนี่ย
เอ่อไหนกันกระจกกระจกเหรอกระจกทำอะไรได้วะ
เอาถามมา
ไหนลอง
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไหน game mode survival แล้วทุบสิ ไม่เอา game mode survival แล้วก็ทุบแล้วจากนั้นเอาบล็อกวาง เอาเอาบล็อกที่ drop อะวาง
โอเค
เฮ้ย มัน drop ไม่ใช่กระจกไอ้เหี้ย มัน drop ไม่ใช่กระจก
เอากูไหนมึงลองมึงลองวางแล้วทุบดิเอาเหมือนกันเลยวางแล้วทุบ
เหมือนเดิมเลยเหรอ
ไม่วางไม่เขาเรียก game mode survival วางแล้วทุบอะเหมือนเหมือนกันเลยก๊อปเลย
เอาไอ้เหี้ย magma block ทำอะไรได้ โดนโดนตีแล้วมันไอ้นี่เปล่า เจ็บเปล่า
เออเออลองลองดิลองดิ
อ่ะลองนะลองนะ
เออลองดิใช่เหรอวะ
เนี่ย เนี่ยกูยืนแล้วกูเจ็บเนี่ย
โอเค
เจ็บจริงเนี่ย
โอเคขอขอเดาขอขอทายเลยว่าอันนี้กูขอทายเลยนะกระบองเพชร
เออ เออ ไอ้เหี้ย sea lantern หรือ glowstone ดีวะ เอา sea lantern
เอามาดูมาดูมาดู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 ว่าถูกคู่เว้ย
<laughs>